ประธานที่เคารพครับ ผมครูมานิต สังข์พุ่ม สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากจังหวัดสุรินทร์ และก็เป็นมาตราแรกครับในเรื่องของการขอแปรยติที่ลุกขึ้นมา เพราะว่า <coughs> ทราบดีครับว่า เราจะแปลไว้เท่าไหร่นั้นก็ไม่ได้ประสบผลสำเร็จหรอกครับ เนื่องจากว่ามันเป็นกระบวนการและก็ทำไปตามรัฐธรรมนูญแต่อย่างน้อยๆ ในฐานะที่เป็นผู้แทนของชาวบ้าน ก็จะได้นำเรียนปัญหาเพื่อบันทึกไว้ในสภาแห่งนี้ ให้กับผู้รับผิดชอบหรือผู้บริหาร ประเทศได้รับทราบ จริงๆผมก็แปลไว้ทุกทุกมาตราครับ แต่ที่ต้องลุกขึ้นมาพูดกับ กระทรวงพาณิชย์นี่ ไม่ได้ตั้งข้อรังเกียจรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์นะเพราะว่าท่านคนรูปหล่ออยู่แล้ว แต่ปัญหาของชาวบ้านเนี่ยครับปัญหาของการดำรงชีวิตของพี่น้องทุกวันนี้เนี่ย มันถึงยุคจริงๆครับท่านประธานที่เคารพครับก็เรียกว่ายุคข้าวยากหมากแพง เดี๋ยวผมจะ ให้เห็นรายละเอียด เขาเห็นกันชัดๆกับท่านประธานครับว่า ถ้าเราได้สังเกตเราจะเห็นว่ายุคนี้ ชาวบ้านก็พูดอย่างนี้ครับ อะไรที่อยากให้มันถูก แต่มันกลับแพงอะไรที่อยากให้มันแพงมันกลับถูก ยกตัวอย่างอะไรที่ชาวบ้านพี่น้องเกษตรกรที่เป็นพื้นฐาน ของประเทศชาติและเป็นรากหญ้าและเป็นเขาเรียกเป็นเจ้าของประเทศก็ว่าได้แต่ไม่มีเสียง ไม่มีสิทธิ์จะโวยวายไม่มีสิทธิ์ที่จะร้องกล่าวก็ได้อาศัยพวกเราเลยครับที่เป็นผู้แทนราษฎร อย่างท่านสราวุธ เพชรพนมพรลุงอนันต์ศรีพันธ์จากอุดรอย่างเนี้ยผมครูมานิตมาบอก ไอ้ของที่มันอยากให้มันแพงข้าว ชาวบ้านอยากให้แพงแต่ไม่เคยแพง วันนี้ข้าวเปลือกกิโลละห้าบาท มังคุดลำไย สินค้าทางการเกษตรเยอะแยะมากมาย ข้าวตัวสำคัญของยี่สิบจังหวัดในภาคอีสาน วันนี้ ล้มเหลวมากเดี๋ยวผมจะ เล่าให้ท่านประธานได้เห็น แต่อะไรที่เขาบอกให้มันถูกหน่อย แต่กลับแพง เช่นอะไรล่ะครับปุ๋ย ไข่ไก่ ยิ่งยุคโควิด สิบเก้า เมื่อก่อนนี่แผงละเก้าสิบบาท วันนี้แผงหนึ่งตกไปหนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ น้ำมัน ไหนบอกโม้ตลอดว่าเมืองไทยผลิตน้ำมันเองได้ ทำอะไรได้เพราะถ้าน้ำมันมันลดเนี่ย มันก็ทำให้พี่น้องชาวเกษตรกรเนี่ยลดรายจ่ายไปด้วย เช่นซื้อน้ำมันไปไถนา ปุ๋ย ก็จะลดไปด้วย นี่กระบวนการกักตุนยุคโควิด สิบเก้า นี่ก็เต็มไปหมด ซี่โครงหมูวันนี้เริ่มจะหายากแล้วครับ นี่ก็จะดั้มขึ้นมาอีกหลายๆอย่าง ผมไม่ทราบว่าท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์หรือท่านอธิบดีกรมกองต่างๆนะ ได้เข้าใจปัญหา ความยากแค้น ของพี่น้อง ทั้งประเทศทั้งแผ่นดินหรือเปล่า ยุคโควิดนี่ไม่ใช่ว่าพี่น้องไม่ลำบากยิ่งลำบากสาหัส ท่านนายก ขอร้องนี่นี่ผมจะพยายามเรียกนายกนะเพราะผมมีเวทีจะอภิปรายนายกอยู่ ให้อยู่บ้าน แต่พออยู่นี่มันแพงขึ้นทุกอย่างประธานไฟก็ใช้เยอะกินก็เยอะ อะไรมันก็เยอะๆหมดแต่เศรษฐกิจนี่มันแพงแพงฉะนั้นผมต้องลุกขึ้นมาพูดเพื่อให้กระทรวงพาณิชย์เนี่ย ซึ่งเป็นคนที่ควบคุมกำกับดูแล เพื่อนผมบอกว่าธงฟ้า มีอย่างเดียวตะกี้พี่นิยมแต่จริงๆธงฟ้าไม่มีอะไรดีขึ้นมาหรอกครับมีดีมาอย่างเดียวก็คือมาเติมคำว่าประชารัฐ จากร้านธงฟ้าแล้วมาเติมคำว่าประชารัฐ ผมมองว่าประเทศไทยเราวันนี้ มันจะลำบากเลยครับ กับผู้บริหารประเทศ ที่เป็นรัฐมนตรีตามกระทรวงทบวงกรมต่างๆมันไม่มีเพื่อนหรือยังไงครับกับต่างประเทศนี่มันไม่คบกับใครหรือไม่มีใครคบเราดิ เดี๋ยวมาอ้างอย่างเดียวว่าในยุคนี้โควิดส่งของไปขายไม่ได้มังคุดไปขายไม่ได้ข้าวไปขายไม่ได้ไอ้นนไปขายไม่ได้ไอ้นี่ไปขายไม่ได้ มันเป็นการให้ตราบาปกับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ มาอ้างแต่โควิดอะไรก็โยนใส่โควิด ผมรู้ว่าวันนี้เมืองไทยเราคบกันอยู่กับประเทศเดียวมันก็ซื้อวัคซีนซื้ออยู่ยี่ห้อเดียวๆเพราะมันมีปัญหาประเทศอื่นเขาก็ไม่คบ เพราะเพื่อนน้อย เพราะเพื่อนน้อยก็ทำให้พี่น้องประชาชนคนไทยนี่ลำบาก เอาละครับท่านประธานผมพูดเรื่องข้าวนิดนึงเพราะว่าเวลาเจ็ดนาที วันนี้พี่น้องอีสานบ้านผมเนี่ย มีการเป็นอยู่ที่ลำบากมาก ข้าวครอบครัวที่พอจะมีข้าวเหลือกิโลละหกบาทเจ็ดบาท พ่อค้าอ้างว่ามีสิ่งเจือปน ไอ้คนที่ไม่มีข้าวกินก็ซื้อข้าว กิโลละยี่สิบบาท ไอ้ข้าวสารนี่ไม่มีลด แต่ข้าวเปลือกนี่ลดทุกวันลดทุกวันลดทุกวันอ้างต่างๆนานาท่านประธานเห็นไหมครับความสมดุลมันไม่มี แต่ต้นทุนในการผลิตเนี่ยหลายคนออกมาบอกหมดแล้วตะกี้ ไถนี่ก็สามครั้ง ค่าพันธุ์ข้าว ค่าปุ๋ยค่าจ้างเกี่ยว ค่าจิปาถะบ้านผมทำนาครับท่านประธานครับผมรู้ปัญหาของชาวนาดี ฉะนั้นวันนี้เนี่ย กระทรวงเนี่ยมันต้องไปคิด คุณแอนตี้พรรคเพื่อไทยในวันนั้นว่าไม่เห็นด้วย กับการรับจำนำ เอาไม่เป็นไรวันนี้คุณมีอำนาจ คุณมาบอกว่าคุณทำประกัน แต่ก็ไม่ได้ประสบผลสำเร็จผมถามจริงๆแต่ประกันวันนี้ เราไปเจาะกันดีๆใครได้ประโยชน์ มาก มันไม่ใช่คนที่ผลิตครับคือชาวนามันกลายเป็นพ่อค้าพ่อค้าชอบครับ กระบวนการเวียนข้าวกระบวนการฝากข้าวไปให้ประกันคนไหนไม่มีข้าวก็ให้เอามาประกันเนี่ยเยอะแยะทำไมไม่หาคิดวิธีอย่างอื่นบ้างครับ ถ้าไม่ไม่รับจำนำก็ต้องประกันคิดได้แค่นี้เองแหละครับ ลองมาคิดกระบวนการแบ่งปันมากเลยครับ อันนี้เสนอไว้นะครับ ต้น ฝ่ายต้นน้ำคือชาวนาพ่อค้าคนกลางพ่อค้าต่างประเทศข้าวส่งไปขายต่างประเทศกิโลเท่าไหร่ขายในเมืองไทยเอามาหารถัวเฉลี่ย ให้คนผลิตเท่าไหร่พ่อค้าเท่าไหร่ พ่อค้าต่างประเทศเท่าไหร่ก็หาคิดที่วิธีแปลกๆบ้างสิครับ ไม่ใช่บริหารแบบรูทีนไปเรื่อยๆอย่างนี้คนที่ตายคือเจ้าของประเทศครับคือชาวนา วันนี้ชาวนาลำบากจริงๆครับบ้านผมชาวนานี่ ที่บ้านก็เลี้ยงวัวผมก็ไม่อยากพูดแล้วเพราะเดี๋ยวมันเลยไปถึงกระทรวงเกษตร ลัมปีสกินรอเงินที่มาจ่าย ชดเชยก็ไม่ได้ นะครับยากจนสนแค้นไปหมดวันนี้มันขัดสนจริงๆนะครับผมอยากฝากท่านประธาน เลยกรรมาธิการไป เพราะว่าเดี๋ยวก็หมดหน้าที่ของท่าน รัฐบาลเป็นผู้ใช้เงินรัฐบาลได้เครื่องมือไปรัฐบาลได้อาวุธไปไปทำให้คนรากหญ้ามันอยู่รอดสิครับก่อนวันนี้เขาจะตายกันหมดแล้วฝนก็ไม่ตกขอบคุณมากครับท่านประธานที่เคารพครับด้วยความเคารพครับ
ขอบคุณมากครับ